สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องนาดีพรหมประศรีนะครับวันนี้ พบ EP สองนะครับตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูตรงโน้นนะครับว่า จะให้เขาปรับเป็นถนนเพื่อกลับรถถอยรถ วางท่อตัวนั้นต่อ ดูด้วยว่าเสร็จแล้ว ตัวนี้คือเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะวางท่อ วางท่อตัวนี้ก็จะต่อแป๊บน้ำไปใหม่นะครับ จะต่อแป๊บน้ำไปก็จะต่อเข้าบ้าน ไก่ดึงแป๊บขึ้นไปหน่อยได้ไหม แป๊บน้ำ จะได้ต่อ
โอ้ยไม่ได้แล้วปังไม่ขนาดนั้น แล้วต่อไหม
นี่คือเราเอาท่อใหม่มาวาง ท่อใหม่มาวางแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เออ ดู คอยต่อท่อตรงนี้ น้องเบิร์ดจำได้บนละปากท่ออยู่ตรง ให้เขาต่อแล้วปั๊บดินจับรถ จะทำเป็นที่กลับรถ เดี๋ยวลงเบอร์ดูว่าปากท่อเก่า
ไป โอ้ยบ้านคอขาด
เข้าไปหาบ้านก็ทำให้เอาใครเนี่ย เอา นี่เด้ส่งเสียงไม่เลย รอรอไปโกงก่อนอันนี้จอดเข้าไปในจะตั้ง เนี่ยตัวตรงนี้
เอาจอบซับไอ้นั่นให้มันลอยขึ้นมาได้แป๊บหนึ่ง จะได้ต่อ
ได้นี่บอกเขาสิเอาใส่ระดับไหนดีนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งนี้ก่อนตั้งนี้ให้แก ลองไว้ก่อนใส่แล้วไปไหมประมาณนี้แหละ
อืม
เยอะยังป้าขอ
คนเลยคนเลย แตะดินเข้าไปอัด
เยี่ยมไหม
เอาก้อนเนี่ยใส่ เอาก้อนหินเนี่ยใส่
อยากให้มัน ได้ไหม อะไร เออ
อ่ะ
แล้ว มันอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เอาตู้เชื่อมมาติด โอ้โหมันโผล่ไปไหน
หรือวางไม้เลย
หมอโบราณ
ตามได้เอา
มัน
ข่าวว่าวาง
มันนั่นก็
อายุตี
ให้แกเจาะลงบ่ล่ะ
เออหลังตีรถนะนะ
มันหนา อันเนี้ยมันหนายัง
เออยาวมาเลย วางวางไม้แล้วแล้วก็ดินถมมันแจ้งให้เอา
หนาไอ้
อันนี้อันนี้เฮือเรามาวางนี่ได้ยาวโปะบ้านทองอาบน้ำเลยนะ
แค่นี้โอ้ยปูนมา ใส่เอาเดี๋ยวรอให้มันมันก็ถึง หนาหนา
เอาวางไป แล้วก็ลื้อวางระดับตีนรถนี่นะที่ยังยังตีนรถนะใช้รถเข้ามาไง เป็นว่าถ้าไม่มีเพิ่มก็โปะมันนะ
ที่ได้
รถไฟมันก็ออกได้อยู่วะ
ได้น้อย
ที่ได้ที่ได้เฮ็ดบ่อนกลับรถไว้เลยนะ อย่างน้อยเวลารถก็มาเทปูนก็ได้
เออเอามาเอารถมาเอามาจ้างนี่ก็ได้นะ
วางท่อนะครับวางท่อเอาน้ำเข้านาบ้านลุงเบิก วางท่อสี่ท่อต่อแล้วก็ทำเป็นถนน ไว้กับรถนะครับ เราจะต่อท่อจากท่อเก่ามา ต่อท่อเก่ามา แล้วก็ทำเป็นถนน
ตอนนั้นน่ะเรามันก็
ตามสายตาเธอแล้ว
ลงเบอร์ไอ้แกว่างไหมเต
ระวังไม้มันสูง
อ๋อต่ำลง
เพราะว่าถ้ามันไปมันสูงกว่านั้นจะขึ้นบ่ได้หรอก
อืม
ถ้ามันได้วางมันได้ระดับวางวางมันได้ระดับก็จะได้ดัง
เราดินมาถมอีกนะครับเพื่อจะได้วางท่อได้ ง่ายๆไม่งั้นวางท่อไม่ได้ วางท่อตรงนี้นะครับ เราจะเอาท่อสี่อันนี้ไปวางต่อมาเข้านา เข้านานี่ อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องทั้งสองช่องนะครับฝากท่านผู้ชมไว้สองช่องนะครับช่องภัทรวดีเดอะฟาร์มชาแนล แล้วก็ช่องแนวดีพรหมประสี ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ